ขออนุญาตถ่ายได้ไหมยาย
ไม่ได้
อ๋อโอเคค่ะ ยายเหมาได้ไหมเนี่ยขอเหมาได้ไหม
ไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรค่ะ อะไรนะ
ร้าน
ร้านแพงนี่หนูมีเป็นหมื่นๆครับคุณยายแต่รู้แล้วคุณจะ ได้คุณยายนี่จะบอกเลยนะคุณยายรักก็ขอคุณยายรักต่อไปนะคะ เหี่ยวเหี่ยวไปเถอะ
รับไปแจ๊คสวย
คุณยายสวัสดีค่ะแป๊บนึงรถขึ้น
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ร้านแรกเราไม่ให้นะคะแม่แม่ด่าหนูนะ
อันนี้อันนั้น
คุณแม่ไล่หนูนะคะคุณแม่เอาอะไรไปของคืนด้วยค่ะแม่เอาอะไรไปไหมคะ หนูขอดูหน่อยค่ะคุณแม่หนูขอคุณแม่ซื้ออะไรมาคะ
เอาอะไรอยากกินอะไรไหมมีกับข้าวไหม เดี๋ยวเดี๋ยวหาถุงก่อน
คุณแม่ไข่ร้านหนูใช่ไหมอ่ะหนูไม่ให้นะคะคุณแม่ว่าหนูร้านแรกนะ
ไว้หา ไข่ด้วยเดี๋ยว
หนูขออนุญาตคืนนะคะคุณแม่ว่าหนูนะ
ไม่ได้ด่าเลย
คุณแม่ไม่ให้หนูถ่ายคุณแม่บอกหนูมีเงินก็ซื้อไม่ได้ โอเคแม่หนูขอโทษจริงๆนะแต่แม่ทำให้หนูเสียความรู้สึกไปแล้วเอาไปเลยค่ะเอาไปเลยค่ะ โอเคหมดเวลาแล้วอันนี้หนูเอาไปเอา